จับขนมปังมาแช่นมแล้วแปลงร่างเป็นแสร้งว่าขนมกล้วยเนื้อหนึบอร่อยมาก รสชาติคล้ายขนมกล้วยมากนำขนมปังแผ่นมา2แผ่นตัดขอบออกทั้ง4ด้าน จะไม่ตัดขอบก็ได้แต่ตัดแล้วสวยกว่า พักขนมปังไว้ก่อนนำนมมา4ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในหม้อใช้นมยี่ห้อไหนก็ได้ใช้นมโรงเรียนก็ได้นะ เติมเกลือสัก2หยิบมือ น้ำตาลทราย2ช้อนชา ใช้ไฟอ่อน คนๆๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ไม่จำเป็นที่จะต้องเดือดนะคะ เอาแค่น้ำตาลละลายหมดก็พอ ใส่ขนมปัง2แผ่นที่เตรียมไว้ลงไป พลิกกลับด้านให้ขนมปังเนี่ยจุ่มเคลือบนมทั่วๆ ขนมปังเขาจะค่อยๆดูดนมเข้าไปในตัว พักขนมปังทิ้งไว้ก่อนนะ ขอไปตัดใบตองแป๊บหนึ่ง เอาใบตองไปลนไฟหรือตากแดดให้นิ่ม ตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ ใครไม่มีใบตองใช้ฟอยล์ได้ วางขนมปังที่แช่นมไว้ลงไปบนใบตอง ถ้ามันจะขาดมันจะเป็นรอยไม่ใช่ปัญหานะคะนำกล้วยน้ำว้าสุกมาผ่าแบ่งครึ่ง วางกล้วยครึ่งลูกบนขนมปัง จับขอบใบตองขึ้นมา ดันดันขนมปังให้ห่อกล้วยให้มิดชิด แล้วก็พับใบตองห่อขนมปัง วางเรียงใส่ซึ้งแล้วนำไปนึ่งบนน้ำที่เดือดเบาๆ ใช้ไฟกลางนึ่ง 15 นาที นึ่งสุกแล้วกินได้